ถ้าคุณยังไม่หลับ คุณกำลังอยู่กับปั๊บแป๊บแซบหลายเฮ็ดเล่นๆก็แซบเสย ปั๊บแป๊บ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 แซบหลาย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  วันนี้เราจะมาทำมาม่าแคบหมูชีสกันครับผม กินได้ไม่ได้ ไปดูกัน ขั้นตอนแรกเราก็เอาเส้นมาม่าต้มยำ spicy lobster ครับผมเป็นเป็นแบบแห้งนะครับ แต่วันนี้ผมจะทำเป็นแบบซุปนะครับผม เอาไปต้มไว้สักห้านาทีครับ รอเส้นนุ่มนะครับผมประมาณห้านาที เอาครับ ตอนนี้เส้นก็เดือดได้เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้เราก็ ตักเทใส่ถ้วยเลยนะครับ เอาหมูชิ้นลงไปรวนครับ ช่วงที่พักเส้นนี้เราก็เอาเครื่องปรุง มาม่าใส่ไว้รอเลยนะครับ ปกตินี่เป็นสูตรแห้งนะครับ แต่ผมทำเป็นสูตรน้ำซุปครับ เราก็จะคนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเอาหมูที่เรารวนเมื่อกี้ครับวางบนหน้าครับ เราก็จะโรยด้วยแคบหมูครับผม เมนูนี้ไม่คลีนนะครับ บอกเลยครับว่าไม่คลีน แล้วเราก็เอาไข่ไก่ครับดิบๆนี่ครับ ตอกลงไปต่อหน้าหมูเลยครับ อืมอันนี้ไข่แตกนะครับผม เราเอาเชดดาร์ชีสครับ โปะลงไปครับ แล้วเรามาดูกันครับผม เดี๋ยวเราจะไปเข้าไมโครเวฟกันต่อครับผม ตอนนี้เราเอามาม่าเมื่อกี้ครับ เอาใส่ในไมโครเวฟครับ ไว้ สามถึงห้า นาทีนะครับ ตามชอบว่าไข่สุกหรือไม่สุกนะครับผม ใครชอบสุกก็เอาสักห้านาทีครับ แทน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 มาแล้วครับผม ยำยำ spicy lobster ครับผม เชดดาร์ชีสกับแคบหมู อ่า กินได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูนะครับผม ไข่สุกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับ อ๋อ มันก็เป็นแบบแห้งครับอันนี้ แต่ว่านี่ผมใส่น้ำ จะทำแบบซุป ต่อไปเอามาเป็นแบบขลุกขลิกครับ อืม อันนี้มีผักกาดที่ปลูกเองข้างบ้านครับผมแม่ยายปลูกไว้ ผมเคยช่วยไหมหือ รดน้ำยังไม่เคยครับผม ตอนนี้ที่รีวิวอยู่นี้ลูกหลับอยู่นะครับ ผมไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยนะครับเนี่ย มากับซองข้าวไหลเท่านั้นเลยครับปกติจะต้องใส่พริกนะแต่รอบนี้ เขาบอกว่าเป็น lobster spicy แต่ก็ผมเคยกินแล้วแหละ มันก็ไม่ได้เผ็ดมากเท่าไหร่ครับ รสชาติใช้ได้เลยครับผม อืม แต่มันยังร้อนอยู่เลยครับ ไข่นี่สำหรับผมนี่สุกพอดีเลยครับสามนาที อืม กินผักตามนิดนึงครับ อืม แต่มันยังร้อนอยู่ครับอร่อยมากครับแต่ว่าร้อน ผักกาดแม่ยายนี่สดจริงๆครับ อืม ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็มาม่าแล้วครับผม แต่เป็นมาม่าที่ผมไม่ใช่มาม่าดียำยำ เป็นรสชาติที่ผมชอบมากที่สุดครับช่วงนี้นะ Lobster เซเว่นช่วงหนึ่งขาดตลาดอะ อันนี้ผมไปซื้อกับ Lotus Express ต้องเป่าก่อนตลอดครับตอนนี้ลิ้นด้านแล้วครับผม แซ่บอีหลีครับ ฝากติดตามช่องนะครับผมช่อง YouTube Channel ครับ ซังหลายตายซะ กับรายการปั๊บแป้บแซ่บหลาย ผมก็จะปล่อยคลิปเรื่อยๆแล้วครับผมไม่มีอะไรทำก็จะปล่อยไปเรื่อยๆครับ แต่ส่วนใหญ่ จะพยายามให้มีคุณภาพมากกว่าปริมาณครับ โอ้ข้าวเดียวสิเบิร์ดแล้วครับผม มันแสบอีหลีครับ กากหมูก็สิ เป็น หนึบๆครับ คล้ายๆกับเพาะปลาอย่างเงี้ย ไม่ได้กรอบนะครับ เพราะเราเอาไปเวฟแล้ว ผักหลีคำหนึ่งครับ อืม คำสุดท้ายนะครับครับโบยคำใหญ่ๆอืม เบิร์ดแล้วครับ เบิร์ดดุงแนว ผมก็ทำเห็ดกับเขาง่ายๆนะครับ มาม่าลาบก้อยนี่เฮ็ดได้เบิร์ดแล้วครับผม ฝากติดตามช่องอีกเจ้าเทือนะครับผม ปั๊บแป้บแซ่บหลาย เฮ็ดเลนๆกับแซบเซยแซบเซยแซบเซย มาเบิ่งกันครับว่า episode หน้าสิเป็นยังไงครับ ฝากกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ จุเปิ้นเมาบ่เอาเปิ้นแตะจุเปิ้นแลละบ่แคเปิ้นเลย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน episode หน้าครับ กับปั๊บแป้บแซ่บหลาย กับช่อง YouTube Channel ซังหลายตายซะ ปั๊บแปบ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 แซ่บหลาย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 